มาดูในส่วนของคุณอนุทินสื่อมวลชนไปถามว่าจะขอเข้าพบคุณทักษิณด้วยหรือไม่อันนี้ปฏิเสธที่จะตอบนะคะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าจะไปขอพบจริงๆเนี่ยบอกว่าก็เคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชากันมาก่อนแล้วก็มีพระคุณทางการเมืองก็คือแต่ก่อนเนี่ยคุณทักษิณก็ได้เชิญคุณอนุทินเนี่ยมาร่วมเป็นกรรมการบริหารพรรคของพรรคไทยรักไทยมาตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ค่ะก็ดำเนินการทางการเมืองมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วแล้วก็ในส่วนนี้ค่ะคุณอนุทินก็บอกว่าที่ไปพูดกันว่ามีนายกสองคนขออย่าพูดเลยดีกว่าค่ะเพราะเรื่องจริงก็มีนายกเพียงแค่คนเดียวค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะกล่าวถึงกำหนดการที่บอกว่าจะมีการเข้าพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าตรงนี้ไม่ขอเปิดเผยดีกว่าค่ะแต่หากจะไปพบก็คงเป็นในฐานะของอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็เป็นผู้มีพระคุณในอดีตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือคุณอนุทินเนี่ยเข้ามาเล่นการเมืองเป็นสมาชิกของพรรคไทยรักไทยที่มีคุณทักษิณนั้นเป็นหัวหน้าพรรคนั่นเองโดยตรงนี้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันมาก่อนแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะที่จะมีการพูดคุยกันแต่คงไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานราชการแผ่นดินฉะนั้นหากจะไปพบกันก็ใช้เวลาส่วนตัวค่ะไม่ใช่เวลาในการปฏิบัติหน้าที่ราชการแต่อย่างใดส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้นายทักษิณมีการระบุว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็พร้อมให้คำปรึกษานั้นนายอนุทินบอกว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเราดีกว่าค่ะเพราะว่าท่านก็ไม่ได้มีการพูดผิดตรงไหนเพราะว่าไม่ได้มีการพูดว่าจะมีการเรียกรัฐมนตรีไปส่งไปสั่งการแต่อย่างใดพร้อมย้ำว่าเรื่องนี้ค่ะทำไม่ได้อยู่แล้วคนที่สั่งการรัฐมนตรีได้คนเดียวว่าจะสั่งให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีเท่านั้นฉะนั้นค่ะขออย่าจับคำพูดทีละคำแล้วก็พยายามที่จะมีการตีความจนทำให้เกิดความสงสัยต่อประชาชนเลยสำหรับกรณีที่มีบางส่วนเกิดความสงสัยเรื่องของนายกรัฐมนตรีสองคนนั้นคุณอนุทินยืนยันว่านายกรัฐมนตรีมีแค่คนเดียวค่ะรัฐมนตรีมีทั้งหมดสามสิบห้าคนฉะนั้นอย่าไปพูดว่านายกมี สองถึงสาม คนอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าใครเป็นคนตั้งนายกรัฐมนตรีมาค่ะ